สวัสดียามเย็นๆครับเพื่อนๆครับ ท้องฟ้ากำลังมืดเลยครับ <laughs> วันนี้ชวนเพื่อนๆมาปลูก ต้นผักหวานป่านะครับ หลังจาก เพาะไว้สองอาทิตย์นะครับรากงอกแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมใช้ ต้นมะลินะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ดูวิธี ปลูก ที่เขาโพสต์กันก็ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ใช้เหล็กแหลมนะครับ ตอกนำร่องแล้วเข้าไปนะครับ มีค้อนด้วย <laughs> ถ้าตรงไหนดินแน่นนะครับ มันจะรากมันจะได้งอกได้เร็วนะครับ ตรงนี้ก็ รากก็ น่าจะยาวราวๆสี่เซนติเมตรนะครับนะแล้วก็หย่อนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อืม เอาตรงไหนดีนะครับ ผมจะฝากไว้ เมล็ดหนึ่งต้น ต้นผักหวานสี่เมล็ดนะครับ อ่าปลูกสองฝั่งฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ นะครับ อ่าเสร็จแล้ว เห็นเขาใช้เข่งนะครับอ่า ผมไม่มีเข่งนะครับ ก็ใช้ขวดนี่แหละตัดปากนะครับ ตัดหัวท้ายนะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับ เข้าไปกิน ต้นผักหวานป่าที่งอกขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ